ถ้าเราเหนื่อยล้า
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกับผมรีวิว add-on ครับผมนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ตอนนี้ผมก็มีThamTvMaster อีกคนด้วยครับผมนะฮะ ก็คือไอหมอเนี่ยคือคนที่บอกผมว่าผมคือ ThamTvMaster ตัวปลอมเองครับผมนะฮะทักทายหน่อยเร็ว
อย่าทำแต่ผม
แหมแล้วใช้ skin เหมือนพี่เลยตอนนี้นะฮะ ไอ้ตายอ่ะ โอเคครับผมคือตอนนี้เขามาจากช่องอะไรครับบอกที่ช่องไหนครับผม อย่างเงียบดิเฮ้ย
ของออมเล็ตช่อง jfr_th
ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องอมเด็กเขาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะเผื่อใครสนใจไปดูช่องเขานะฮะอ่ะ โอเคครับผมซึ่งทีนี้เราพูดถึง add-on ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้กันดีกว่าครับผมนะฮะโดย add-on ที่ผมจะมา รีวิวในวันนี้ครับผมเป็น add-on ที่เกี่ยวกับอะไรครับผมวันนี้
ไดโนเสาร์ครับผม
ใช่ครับผมเป็น add-on ไดโนเสาร์นะครับที่วิ่งกระเพ่นพันอยู่หลังผมนี่แหละครับผมนะฮะซึ่ง เจ้า add-on ตัวนี้ครับผมมันมีชื่อว่า yDinoCraft นะฮะ คือ add-on ไดโนเสาร์จากคนสร้างโดยกับ Y Creature ที่เพิ่มสิ่งมีชีวิตต่างๆเข้ามาในเกม Minecraft นั่นแหละครับผมนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าเจ้า add-on ตัวนี้มีอะไรกันบ้างเราก็จะพาไปดูกันนะครับผมโอเคนะครับโดยถ้าเกิดว่าคุณลง add-on เสร็จแล้วคุณสร้างโลกมาเนี่ยครับผมสิ่งที่คุณจะพบเจอเลยก็คือ เหล่าไดโนเสาร์พวกนี้จะเกิดมาเต็มโลกของคุณเลยคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกินพืชครับผมเดี๋ยวคุณจะเจอพวกกินเนื้อด้วยใครระวังตัวหนึ่งนะฮะพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นเองครับผมนะฮะในโลกของเราเลยครับผมนะครับนี่บอกเลยว่าอย่างเฟียวนะฮะ โอเคเนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพามาดูจำนวนสักหน่อยว่ามันมีกี่ตัวที่เพิ่มเข้ามาครับผมเดี๋ยวให้ดูว่าผมไดโนเสาร์อย่างเดียวนะเฉพาะไดโนเสาร์อย่างเดียวผมเข้ามา ปึ๊บ นี่ครับผมเต็ม chest ใหญ่เลยนะฮะนี่คือจำนวนแต่ละชนิดของมันนะฮะโดยกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมันมี54 สล็อตใช่ไหมแล้วคือดูว่าผมอันเนี้ยหนึ่งกล่องไม่พอต้องเอาอีกกล่องหนึ่งมาเติมด้วยครับผมนะฮะดังนั้นเอาตัวนี้จะเพิ่มไดโนเสาร์60 ชนิดเลยครับผมบอกเลยโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็จะมีตัวที่เราจำหน้าได้ครับผมนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ชุดอะไรเนี่ยฮะ Netherite เหรอเตรียมตัวบวกอ่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าผมนะฮะก็คือว่าคุณเนี่ยครับผมนะฮะไปทำการบวกกันไดโนเสาร์ใน Survival ครับผมจะเปลี่ยน game mode ของไอหมอนี่เป็น Survival ครับผมนะฮะ โอเคทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าไอหมอเนี่ยผมไปตีไดโนเสาร์ใน Survival ลองไปตีไดโนเสาร์ดูดิ จะดูเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะบอกเลยสนุกสนานแน่นอนนะผมนะฮะ ลองไปตีดู นี่ครับผมก็จะทำการต่อสู้มีแอนิเมชันต่อสู้ด้วยครับผมนะฮะแต่มันค่อนข้าง delay นิดนึงคือผมตอนเน็ตอยู่ไงนะฮะก็เลย delay นิดนึงนะฮะนี่ครับผมเห็นไหม มันพยายามสู้กับรอบหนึ่งสุดท้ายมันเหมือนว่าไอ้นี่จะเร็วกว่าเยอะไดโนเสาร์ผมตีประมวลผลไม่ทันฮะนี่ฟาดไปหนึ่งทีครับผมนะฮะคือเขาพยายามสู้กับไดโนเสาร์นี่แหละครับผมนะครับ แล้วคุณฆ่าไดโนเสาร์ได้ปกติพวกมันก็จะไม่ค่อย drop อะไรบางทีก็จะ drop พวกหนังสัตว์อะไรแบบนี้ครับผมนะครับนี่อันนี้ก็ได้หนังสัตว์มาครับผมนะฮะเป็นของ drop นะฮะไหนลองโยนซิ drop อะไรมาบ้างเนี่ยนะฮะ โอเคครับผมมีหนังสัตว์ครับผมนะครับที่ได้มาตัวไดโนเสาร์ตัวนี้ครับผมนะฮะ อันนี้รอเก็บของอีกหนึ่งครับผมนะฮะดูซิได้กี่อันเนี่ยครับผม31อันนะฮะบอกเลยว่าค่ายไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนี่คือรวยหนังเลยอ่ะนะฮะ ใครมีปัญหาเรื่องหนังนี่คือแบบเก็บหนังได้เลยคุณผู้ชมฮะเนี่ยค่ายไดโนเสาร์ตัวนี้หนังมาเพียบเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่า EG มากครับผมนะฮะสำหรับในการล่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวครับผมนะฮะโอเคเนาะ ขอเช็คก่อนมันอัดอยู่ปะ โอเคอัดอยู่ โอเคทีนี้ครับผมนะผมคงไม่ได้พามาดูไดโนเสาร์ทุกตัวครับผมนะฮะอาจจะ พามาดูนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเนี่ยมันเกิดเต็มโลกของเราแล้วผมบอกเลยว่าเยอะมากๆ61 60ตัวเนี่ยครับผมนะฮะแต่ทีนี้ สิ่งที่ผมจะมาจริงๆคือมาสอนเล่นครับผมว่าเอาตัวเนี้ยเราสามารถที่จะคืนชีพไดโนเสาร์ได้คุณผู้ชมฮะคืนชีพไดโนเสาร์ด้วยตัวเองได้คุณผู้ชมฮะ โดย เราจะไปต้องทำการหาแร่ชนิดหนึ่งครับผมโดยแร่ชนิดนี้มีชื่อว่า amber ครับผมนะฮะอันนี้เป็นแร่นี่คือตัว amber ครับผมนะครับก็คือเราได้มาจากการขุดเจ้าแร่ amber ore ตรงเนี้ยเนี่ยครับผมซึ่งเจ้าเนี่ยจะอยู่ในระดับต่ำกว่า Y16 ลงไปครับผมมีโอกาสเจอได้ครับผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ตัวเจ้า amber มาแล้วเนี่ยทำอะไรได้ใช่ไหมคือถ้าเรามี amber อยู่เนี่ยครับผมนะเราสามารถที่จะเอามาใช้กับเครื่องจักรที่ชื่อว่า DNA Analyzer ครับผมนะครับซึ่งถามว่าเจ้านี้ครับผมเราหามาจากไหนครับผมนะฮะหันกลับด้านด้วยตายเหอะเจ้านี้ครับผมเราสามารถหาได้จากสถาบันวิจัยรางครับผมนะฮะที่จะเกิดขึ้นเองตาม โลกเหมือนกันครับผมนี่นะฮะอย่างที่นี่ผมก็มาเกิดมาก็เจอเหมือนกันครับผมเนี่ยเข้าไปข้างในมันก็จะมีเหมือนสถาบันอะไรต่างๆนี่แหละครับผม เข้าไปดูก็จะมีหีบอยู่ก็เปิดหีบเนี่ยผมก็จะมีโอกาสเจอพวกเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆเช่นที่ผมเจออีกตัวหนึ่ง DNA Combinator ครับผมนะสอนใช้ที่หลังว่าใช้ยังไงนะสำคัญด้วยนะฮะ ก็คือมีโอกาสเจอได้จากที่นี่นี่แหละครับผมนะฮะลองเดินหาดูครับผมนะฮะ โอเคเนาะทีนี้เรากลับมาที่เจ้าเครื่องนี้ต่อครับผมนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีเจ้า DNA Combinator เนี่ยครับผมนะฮะคุณก็เอาคุณจะต้องมีRedstone ครับผมนะฮะผมหยิบมา2อันนะเชื่อว่าต้องใช้2อันนะฮะ เพื่อทำการเปิดเครื่องครับผมนะฮะปุ๊บเสร็จตัวครั้งแรกจะเป็นการเปิดเครื่องให้มันทำงานครับผมนะฮะจะให้เราทำการใส่ Ember ให้เรามีเข้าไปครับผมนะครับปุ๊บนี่ก็จะมีลูก Ember ขึ้นมาจะให้ทำการ ใส่ redstone อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันทำงานครับผมนะฮะ ปุ๊บนี่ครับผมทีนี้พอหน้าจอกลายเป็น สี ม่วงปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบมาได้ไหนลองหยิบดิคุณลองหยิบมาดิคุณได้อะไร คุณได้อะไรฮะ นี่ครับผมมันจะเป็นแท่งๆออกมาคือ DNA ของไดโนเสาร์ผมนะครับนี่นะฮะ เราก็จะได้เป็นเจ้าตัว แอมหนึ่งเรามาหยิบขึ้นมันช้า ได้เป็นตัวนี้ครับผม DNA ไดโนเสาร์ออกมาซึ่งผมได้เป็นตัว ไจจันโนโตซอรัส DNA ครับผมนะฮะ DNA ของไดโนเสาร์พันธุ์ใหญ่ครับผมนะฮะโอเคทีนี้นี่คือร่างจริงของ jfr_th นะฮะแต่ตอนนี้ช่างมันนะผมทีนี้ผมจะพูดถึง2ตัว DNA ที่มีโอกาสได้จาก Amber กันบ้างผมมีอะไรบ้างครับผมนะครับนี่ก็มีทั้งหมด5ชนิดครับผมนะฮะอันแรกก็คือไจจันโนที่ผมได้เมื่อกี้นี้จากเจ้า JFR ผมนะฮะ ตัวมาที่2ก็คือส่วนของตัว คาโนทอรัสครับผมนะฮะตัวที่3ก็เป็น เทอริซิโนซอรัสครับผมไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกไหมผมไม่ค่อยเก่งเรื่องไดโนเสาร์นะ แล้วก็ต่อมาผมเป็นของ เวโล ซีแรปเตอร์ครับผมนะฮะตัว raptor แล้วก็สุดท้ายก็เป็นในส่วนของตัวไทแรนโนซอรัสครับผมนะที่มีโอกาสได้จากตัว Amber ครับผมที่เอามาใช้กับเจ้าตัวเครื่องนี้ครับผมนะฮะ DNA เนี่ยครับผมนะฮะอ่ะ ทีนี้มันจะมี DNA อีกชนิดหนึ่งครับผมนะฮะที่เราเนี่ยจะไม่ที่เราผมไม่มั่นใจได้จากเจ้าตัวนี้ไหมแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากได้ DNA ตัวนี้จำเป็นจะต้องฆ่าไดโนเสาร์ตัวหนึ่งครับผมก็คือ DNA ที่มีชื่อว่า Indominus Rex ครับผมนะฮะอ่ะ Indominus Rex นะฮะซึ่งจะต้องฆ่าเจ้าตัวIndominus ครับผมนะฮะอ่ะไดโนเสาร์ Indominus เนี่ยครับผมนะฮะ Rex นะฮะเราต้องฆ่าตัวนี้ครับผมผมจะให้เจ้าตัวคุณjfr เป็นคนจัดการครับผมนะฮะเอ้ย จะมีเรื่องหรือเปล่าเนี่ยนะฮะอ่ะตัวนี้ครับผมเสกนะ คนใส่เกาะยัง ไม่ได้เสกไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเสกตัวนี้ครับผมนี่นะฮะคุณต้องบวกกับตัวนี้ครับผมนะฮะเพื่อให้ได้ ยีนของมันมาซึ่งเจ้าเนี่ย มันเป็นยีนไดโนเสาร์ที่จะไปจะต้องใช้ด้วยครับผมนะฮะในการผสมพันธุ์ไดโนเสาร์เนาะตอนนี้รู้สึกว่าคุณ JFR นี่จะมีโจทย์2โจทย์ครับผมนะฮะอ่ะ หาโจทย์อีกตัวอีกโจทย์อีกคนนึงด้วยผู้ชมฮะเอาแล้วนี่ลงไปงับแล้วผู้ชม มันงับแรงไหม
2 damage
นี่ใส่เกราะเต็ม2 damage เลยเหรอเช็ดเข้ ไม่มีเกราะนี่ตายหาใน Netherite เนี่ยผู้ชมฮะเกราะ Netherite เข้าไปทีละ2อ่ะ บอกเลยว่าการที่สู้ตัวนี้ก็ขอให้มีชุดอุปกรณ์นิดนึงครับผมนะฮะพยายามอย่าสู้วงในเนาะพยายามหาพวก ธนูอะไรเงี้ยยิงใส่มันน่าจะ work กว่าครับผมนะฮะอันนี้ก็พยายามสู้ต่อไปครับผมหรือไงเดี๋ยวผมช่วยเขาดีกว่าผู้ชมฮะแต่มันก็ไม่อึดมากหรอกนะฮะ 4-5 ทีก็ตายครับผมนะฮะไอตัวนี้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราตีครับผมช่วยตีปึ๊บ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  hitbox พยายาม hitbox เจอผม เรียบร้อยโอ้โหตึงก็ตายผู้ชมฮะ ของตกเพียบเลยผู้ชมโอ้โหมันไปงับเครื่องผมด้วย เดี๋ยวผมตีเขาตายก่อน ก็อึดเอาเรื่องนะไม่ใช่ไม่อึดก็อึดเอาเรื่องแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวตีให้ตายก่อนตรงนี้ เรียบร้อยผมเมื่อเราตบเขาได้เนี่ยเขาก็ทำการdrop เจ้านี่ออกมาผมนะฮะIndominus Rex DNA ครับผมนะฮะไอ้นี่จำเป็นนะฮะเดี๋ยวผมขอเรียก แล้วแหละผมทำการสำรองโลกไว้นะฮะ โอเค ทีนี้ครับผมเมื่อเราได้ DNA ที่เราต้องการมาแล้วเนี่ยของเจ้าตัว Indominus Rex มาแล้วเนี่ยทีนี้เราสามารถที่จะ ผสมพันธุ์และคืนชีพไดโนเสาร์ได้คุณผู้ชมฮะ โดยว่าเราต้องการผสมพันธุ์และคืนชีพไดโนเสาร์ต้องมีเครื่องตัวนี้ครับผมมีชื่อว่า DNA Combinator คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยววางให้ดูคุณผู้ชมฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะฮะนี่ครับผมหันหน้ากลับได้อีกแล้วเป็นไรเนี่ยเฮ้ย นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเครื่องนี้ครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้เครื่องนี้เนี่ยคุณจะไปต้องมีเจ้าตัวredstone เหมือนเดิมครับผมแล้วก็มีไข่ครับผมนะฮะแล้วก็มี DNA ไดโนเสาร์เนาะแล้วก็ผมต้องมี DNA ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งครับผมนะฮะ ซึ่งที่เขาบอกตอนนี้มันมีวิธีการผสมพันธุ์ของตัวไดโนเสาร์ตัวอะไรนะชื่อว่า Indominus Rex ตัวเดียวที่เขาบอกชื่อมาครับผมไอ้ raptor ที่บอกมาครับผมนะฮะเดี๋ยวผมหยิบออกมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเราหยิบตัวอื่นมาด้วยครับผมนะฮะผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนครับผม อันนี้ โอเคออกมาก่อนนะฮะอ่ะ โอเคทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้งานมันเนี่ยคุณต้องถือ redstone นะผมแล้วกด turn on machine ครับผมนะฮะคุณลองกดดูผมให้เขาลองกดบ้างนี่ทีนี้ เครื่องก็จะเริ่มทำงานครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะผมให้ทำการเอาไข่ไก่เนี่ยมาใส่ลงไปครับผมปุ๊บนี่นะฮะอ่ะ โอเคครับผมทีนี้เครื่องก็จะมีไข่ไก่เนาะจากนั้นให้ทำการเอา DNA ครับผมของตัวIndominus Rex เนี่ยมาใส่ครับผมนะฮะ ปุ๊บนี่ครับผมทีนี้มันยังไม่เสร็จนะทีนี้คุณต้องเอา DNA มาใส่อันหนึ่งครับผมเอาเขาตัว Velociraptor ดูอันนี้ใส่ได้นะฮะอ่ะมันจะมีคู่ของมันอยู่ถ้าเกิดไม่ใช่คู่มันก็ใส่ไม่ได้เช่นตัวเนี้ยอันเนี้ยผมก็จะใส่ไม่ได้ผมจะไม่ต้องเอาต่องไอ้ตัวเนี้ยมาใส่ถึงจะใส่ได้นะฮะ Velociraptor ใส่ได้ก็ไปปุ๊บ ทีนี้ผมก็ต้องทำสั่ง redstone ให้มันทำงานอีกครั้งหนึ่งปุ๊บทีนี้ ก็จะมี give egg ออกมาครับผมนะฮะถ้ากดเข้าไปก็จะเป็นการหยิบไข่ออกมาไหนคุณลองหยิบออกมาดูครับผม นี่นะฮะก็จะได้เป็นไข่ออกมาครับผมนะฮะโยนให้ผมหน่อยครับผมไข่ไดโนเสาร์โยนมาครับผมนะครับ ปุ๊บ นี่นะฮะนี่ก็คือไข่ไดโนเสาร์ที่เราทำการผสมออกมาได้เป็นIndoraptor ครับผมนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเอาไข่เข้าไปวางบนพื้นเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นไข่แบบนี้ครับผมนะฮะให้คุณรอประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ไข่มันฟักนะฮะครับหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ไข่ที่ผมรอก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วคุณผู้ชมฮะหลังจากที่รอ ไปเป็นประมาณ 5-10 นาทีคุณผู้ชมไข่ก็จะเริ่มจะฟักแล้วคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผม ต้องรอกันต่อไปผมว่ามันจะฟักวันไหนปีไหนเดือนไหนครับผมนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่รอกันมานานครับผมในสุดไดโนเสาร์ของผมก็ฟักออกมาแล้วผมเป็นตัวจิ๋วนะฮะยังไม่โตเนาะให้อาหารมันได้คุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองดูว่าผมนะฮะไอ้นี่มันกินเนื้อ แต่ลูกเราอยู่ไหนนะที่รัก นี่ครับผมเราสามารถที่จะฝึกเขาได้ด้วยโอ้โหฝึกไดโนเสาร์มานี่นี่ แต่กลัวอยู่กับป่าไม่กับป่าไม่กับป่า เรียบร้อยอันนี้เป็นไดโนเสาร์ผมแล้วผู้ชมฮะอันนี้ผมก็ทำการ ฝึกไดโนเสาร์ให้เชื่องสำหรับผมแล้วคุณผู้ชมฮะนี่บอกเลยไปที่เฟี้ยวฟ้าวมากคุณผู้ชมแล้วก็ ทีนี้ครับผมมันก็มีอีก item อีกชิ้นหนึ่งครับผมก็คือเจ้านี้ครับผมเจ้าตัวEmbryonic Conservative ครับผมคือเจ้านี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยครับผมนะเจ้านี้ทำว่าทำอะไรครับผมเจ้านี้ก็คือทำให้ ไข่เนี่ยมันฟักช้าลงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราจิ้มไอเนี่ยหนึ่งทีครับผมจะไข่จะฟักช้าลง2ชั่วโมงครับผมนะฮะบอกเลยว่ามีมาทำไมเนี่ยนะฮะให้ชีวิตเราช้าลงครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะเนี่ยครับผม อุ้ยโทษทีมือลั่นนะฮะ โอเคผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีเนี่ยครับผมตีไข่เนี่ย3ทีด้วยมือเปล่าหรือของที่ damage สูงเนี่ย ก็จะ drop เป็น drop ของไข่ออกมาสามารถที่จะเอาไป วางใหม่อีกรอบได้นะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้บอกเลยว่าดีใจมากไม่ไข่ฟักได้นะรอมานานมากเนี่ยเอามาวางใหม่ได้คุณผู้ชมฮะไม่ได้แบบ ทุบแล้วพังเลยครับผมนะฮะอันนี้ก็โอเคนี่ เล่นกะลูกผมไปแล้วโอเคนะแล้วก็ทีนี้มันมีอีกบล็อกหนึ่งครับผมนะฮะที่ผมจะให้ดูคือเจ้าบล็อกตัวนี้ผมนะฮะเนี่ยไอ้บล็อกตัวนี้คือบล็อก nest คือรังของมันเนี่ยก็คือจริงๆมันจะเกิดได้ตามธรรมชาติทั่วไปครับผมนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะ craft มันได้ด้วยครับผมนะฮะถ้าเกิดเราต้องการ craft มันเนี่ยเราจะต้องมี บล็อก hay ครับผม1อันครับผมแล้วก็เอาstick เนี่ยวางล้อมรอบครับผมนะครับนี่ก็ได้เป็นเจ้าบล็อก nest ออกมานั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะก็เป็นวิธีการ craft ครับผมนะครับ ของเจ้าตัว nest นั่นเองครับผมนี่โอเคเนาะทีนี้ต่อไปจะเป็นวิธีการลงไงเราก็ไปดูกันนะครับผมโอเค ทีนี้ก็จะเริ่มทำการ สอนโหลดแล้วก็สอนลงเจ้าตัว Add-on yDinoCraft หรือเป็น on ไดโนเสาร์ใน Minecraft PE ครับผมนะฮะหรือ Minecraft Bedrock นะ ซึ่ง สิ่งที่คนต้องทำก็คือทำการกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมตั้งชื่อไว้ว่า Download Add-on ไดโนเสาร์ไม่ก็ Download yDinoCraft Add-on ครับผมก็จะมาที่หน้าเว็บนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บ MCPEDL ที่คนทำเขาเอาข้อมูล Add-on มาต่างๆ มาลงไว้ครับผมลงไปถึงลิงก์ดาวน์โหลดด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ ได้ลงมาข้างล่างได้ครับผมนะครับซึ่งเราต้องการโหลดเองก็ต้องเลื่อนลงมาเหมือนกันครับผมนะครับก็จะผ่านพวกข้อมูลต่างๆครับผมนะครับมีไดโนเสาร์อะไรบ้างครับผมนะฮะก็เลื่อนลงมาครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับผมข้อมูลเยอะครับผมนะครับมีโฆษณาด้วยนะฮะมีแล้ววงแรกใหม่ที่ผมบอกไปครับผม นี่นะครับเลื่อนลงมาครับผมนะครับจนเจอคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยครับผมนะครับซึ่งจริงๆมันจะมี2ลิงก์ใช่ไหม ซึ่งจริงๆอ่ะมันมี2ลิงก์ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วให้เรากดลิงก์บนครับผมนะก็จะเป็นการดาวน์โหลดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดนั่นแหละส่วนลิงก์ที่2จะเป็นการสอนผ่านวิธีย่อลิงก์ของเขาผม ซึ่งผมโหลดเป็นจะมาสอนโหลดเหมือนกันแล้วผมก็กดลิงก์บนเลยครับผมปุ๊บนะครับเมื่อกี้ไปกดโดดปุ่มดาวน์โหลดข่าวในเว็บเนาะ จากนั้นก็จะพามาที่หน้าเว็บย่อลิงก์เขาเอามาใส่ไว้ครับผมนะครับนี่นะซึ่งหน้าเว็บนี้จะเป็นของ Linkvertise ครับผมนะฮะก็จะมี ให้เราทำอะไรบางอย่างครับผมนะครับเพื่อที่จะได้ลิงก์ครับผมนะครับซึ่งตอนนี้ continue มันยังเป็นตัวจางๆอยู่ครับผมนะฮะไอตัวเนี้ยมันยังจางอยู่ไม่ใช่ตัวที่ผมครอบไปนะไอตัวข้างบนเนี่ยครับผม ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือทำตามไอขั้นตอนสองข้างบนที่มันให้เราสั่งกระทำอย่างแรกก็คือให้เรา อ่านข้อความเนาะจริงๆบทความแล้วก็กดเข้าไปแรกสุดปุ๊บมันก็จะมีหน้า article ขึ้นมาซึ่งจริงๆเราไม่ต้องอ่านก็เรากดปิดไปซึ่งมันจะให้เรารอเวลาก่อนครับผมนะฮะเราจะให้กดปิดนะฮะเป็นข้อความโฆษณาต่างๆนั่นแหละ โอเคเรียบร้อยกดปิดได้ครับผมนี่ก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับจากนั้นมีอันนึงให้ดูวิดีโอผมก็กดเข้าไปเหมือนกันครับผมปุ๊บ ให้เรากด play ไปครับผมนะฮะไม่งั้นมันไม่ยอมไปเหมือนกันครับผมตอนนี้ยังปิดไม่ได้แล้วก็รอให้วิดีโอจนจบครับผมนะฮะ โอเคครับผมโฆษณาจบลงแล้วก็กดปิดไปครับผมนะครับทีนี้ติ๊กถูกขึ้นมา2อันแล้วเรากด continue ไปครับผมนะครับนี่นะฮะก็จะมีขึ้นให้เรารออีกหนึ่งครับผมนะฮะตรงนี้ที่เขียนว่า direct access to yDinoCraft ก็รอไปนิดนึงครับผมนะฮะ ทีนี้ก็หมดแล้วเราก็กด direct access ครับผมเข้าไปที่ลิงก์ ที่เขาทิ้งไว้เป็นลิงก์ MediaFire ครับผมนะครับนี่นะฮะไม่น่ายากแล้วทีนี้ก็กดดาวน์โหลดไฟล์ MediaFire เข้าไปครับผม นี่นะฮะแล้วก็ รอให้มันดาวน์โหลดครับผมนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการกดเปิดขึ้นมาครับผม แล้วก็เลือกไปที่ Minecraft เนาะถ้าเกิดว่าใคร มี ES File Explorer อ่ะมันจะเลือกมันสามารถที่จะไปตั้งค่าเลือก Minecraft ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงแล้วมันเลือกไม่ได้ก็โหลด ES File Explorer ไว้ก่อนใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะอ่ะทีนี้ก็เกมก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการเริ่ม add-on นำเข้านี่ก็เอาเข้าตัวBehavior เสร็จแล้วเนาะไม่ก็ Resource ต่อมาก็อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วผมนะครับนี่ก็เป็นการนำเข้า add-on เข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยนะครับเย่เย่เย่ครับผมนะครับ โอเคนะครับทีนี้พอเอา add-on เข้าสู่ตัวเกมของเราแล้วผมทีนี้เราต้องเอาไอ add-on เนี่ยไปใช้กับโลกของเราด้วยครับผมนะฮะซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถใช้กับโลกเดิมที่เรามีก็ได้หรือโลกใหม่ก็ได้ผมแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้กับโลกใหม่เลยจะดีกว่าเพราะว่า add-on ตัวเนี้ยมันมีการ generate โลกด้วยครับผมคือมันเหตุการณ์มันก่อนที่เราจะสร้างโลกกันแหละครับผมนะฮะดังนั้นผมจะสอน เฉพาะ โลกใหม่เลยละกันนะผมก็ create new ครับผมนะ create new world นะฮะ จากนั้นนะครับหมายคุณไปที่ตัวoption ที่มีชื่อว่า Use Experimental Gameplay ทำการเปิดมันซะครับผมนะฮะก็จะมีแจ้งเตือนว่าการเปิด Experimental Gameplay อาจจะให้ตัวเกมไม่เสถียรแล้วก็ continue ไปครับผมนะฮะปึ๊บ จากนั้นให้เราไปที่ตัวของ add-on นะแล้วก็ไปที่ตัวBehavior Pack ครับผมนะฮะซึ่งตัว Active ตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพิ่งสร้างกำลังจะสร้างโลกเนาะ ทีนี้ก็เราไปที่ My Pack ครับผมแล้วหา add-on ที่มีชื่อว่า Y Dino ครับผมนะครับนี่ผมมันอยู่อันแรกสุดเลยครับผมนะฮะก็กดที่อันตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ activate ครับผม ปุ๊บนี่ก็จะมีแจ้งเตือนเรื่อง achievement ครับผมก็คือถ้าเกิดว่าผมลง add-on เข้าไปเนี่ยครับผมนะฮะมันจะทำให้ เอาที่เป็น Pack มันทำให้ยุ่งกับกฎของตัวเกมซึ่งมันให้ตัวเกมง่ายขึ้นมันจะมีผลกับ achievement ซึ่งมันเป็นเหมือน ประสบการณ์หรือผลการเล่นจากการเล่นลงในออนไลน์ครับผมนะฮะลงโปรไฟล์เราดังนั้นเขาก็ทำการปิดเอาไว้เพราะว่ามันทำให้ตัวเกมมันเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละทำให้ achievement บางอันมันได้ง่ายด้วยครับผมนะฮะแล้วก็ continue ไปไม่สนใจอยู่แล้ว ทีนี้ให้เราไปเช็คตัว resource นิดนึงครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ตัว resource เนี่ยไม่ได้ใส่อัตโนมัตินะฮะให้ทำการไปที่ My Pack เหมือนกันครับผมนะครับแล้วก็ ทำการเอาตัว resource pack ตัวนี้ครับผม activate เข้าไปด้วยครับผมนี่นะฮะเรียบร้อยครับผมนี่นะฮะ แล้วก็แนะนำว่าให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยครับผมนะฮะก็คือ require player accept to join ผมก็คือต้องคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเขาขึ้นดาวน์โหลดหน้า pop up ให้ดาวน์โหลด add อัตโนมัติครับผมเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยดาวน์โหลด เอ๊ะ แป๊บแป๊บโทษลิ้นพันกัน ก็คือการที่เราติ๊กถูกตรงนี้ไว้เนี่ยครับผมนะฮะก็จะทำให้ เวลาเพื่อนเข้ามาโลกของเราเนี่ยมันจะขึ้น pop up ให้ดาวน์โหลด add-on ตัวเนี้ย resource ตัวเนี้ยเข้ามาเพื่อให้เพื่อนเราเล่นได้ครับผมจะได้มีประสบการณ์เล่นเหมือนกันนั่นเองครับผมนะฮะดังนั้นเรากด create ได้เลยแต่ผมจะเปลี่ยนเป็น creative นะผมอยากจะรู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่าครับผมนะฮะผมใช้1.16 เนาะนะฮะลองดูครับผม โอเคเราเข้ามายังโลกของเราแล้วนะครับนี่นะฮะถ้าเกิดมันลงได้เข้ามาเนี่ยเราก็พบกับพวกไดโนเสาร์เกิดในโลกของเราเนี่ยครับผมแล้วก็มีพวก structure สถานที่ครับผมนะครับนี่นะฮะให้เราเข้าไปสำรวจได้ครับผมนะครับอันนู้นเป็นของอันนี้ของ Nether ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะอันนี้ เป็นของadd-on ครับผมนะครับนี่นะฮะก็มาเช็คดูหาของได้ครับผมนะครับสถาบันวิจัยต่างๆเนี่ยครับผมนี่นะฮะอ่ะ โอเคนะครับเปิดในกล่องสิกล่องเปิดไม่ได้มีนะครับอยู่ช่างมันเถอะโอเค ทีนี้จะลองเช็คในส่วนของตัวพวกไดโนเสาร์หน่อยว่ามันมาหรือเปล่าผมไดโนเสาร์อยู่ตรง nature เนาะนะครับนี่นะเปิดที่ไข่ นี่ครับผมไดโนเสาร์มาอย่างเยอะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูว่าผมนะฮะ Oviraptor คุณผู้ชมลองดูว่าผม นี่นะฮะไข่โอ้เสียว่าเป็นไข่เว้ยคุณผู้ชมโอเคก็ โอเคเป็นว่าสำหรับ add-on ตัวนี้ครับผมว่า add-on ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวเลยคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าผมจะปรับ FOV ไว้สูงมากจากการไลฟ์เขาเกาะผมโอเคก็เป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับผมหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากกด subscribe ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。